โป๊ยเซียนสวยๆครับ ดอกสวยมาก 40 บาทครับ สวยมากเลยอะกระถางละ40 บาท โป๊ยเซียนสวยๆมาอีกแล้วนะครับ ตรงขึ้นมาข้างบนก็จะเป็น ขึ้นมาข้างบนก็จะเป็นอีกแบบนะครับ อันนี้จะเป็น2 80 บาท ดอกใหญ่ครับ ดอกสวยหลายต้นเลยครับ สวยมาก ถูกใจคนที่ชอบปลูกต้นโป๊ยเซียนเลยฮะ ดอกสวยๆทั้งนั้นเลย เป็นลวดลายก็มีครับข้างในสวยๆเลย อันนี้ก็สวย ขึ้นมาข้างบน ตรงนี้กระถาง80 บาทนะครับ แต่สวยจริงๆครับ ขยับราคาขึ้นมานิดนึงฮะ กระถางละ100แต่สวยจริงครับ สวยมาก ปีที่แล้วซื้อไปครับ4ต้น4กระถางครับ ยังสวยเลยครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ สวยจริง มีดอกใหญ่และดอก หลากหลายนะครับ สวยจริงครับ พิกัดสวนหลวงร9นะครับ มีงานพันไม้งามมาลำสวนหลวงครับ มีโป๊ยเซียนสวยๆมาขาย ให้เพื่อนๆที่ชอบปลูกนะฮะ ตั้งแต่วันที่1ธันวาถึงวันที่10ธันวานะฮะ มา ถูกใจคนรักต้นไม้นะครับ มาแล้วจะชอบเลยครับ โป๊ยเซียนสวยนั้นเลยครับ